ขอเงินแหน่ ข้อยจะไปจ่ายค่าเทอมกับค่าหอ
จักบาทละลูก
8,000
โอ้ย ก็สิหลายแท้ หือ ถามแน่ ก็สิหลายแท้
ไอ้เฒ่า มึงแจกกูบ่ให้
แม่มีแค่นี้ลูก
เอามาแม่ ไม่ตบมึงบาดนี่
เอาไป
เออ แค่นี้
คือบ่เฮ้ย คือบ่ คือบ่เพื่อน
สู้ๆ มันแม่นบักที่มันกูลอยขายซาให้มันมื้อวานนี่บ่ กูได้ยินข่าวว่ามันขายยาขายซาให้หน่อยรวมบ้านอยู่เด้ มันยืนเหี่ยวอยู่หั่น รวบบ่เฮา รวบบ่
ตอนนี้เลยบ่ ตอนนี้เลยบ่
เอาบ่ล่ะ
เอาไป เอาไปเลย เอาไปเลย
โอ้ ได้เงินหลายจังเว้ย แท้จริง มีเงินกินแล้วเว้ย เอาอีกก่อนนะ มื้ออื่น สุดยอด สุดยอด แจ๋ว แจ๋ว รวย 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 แจ๋วแฮง แจ๋ว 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 เงียบก่อน เงียบก่อน
อ้าย เอาจังซี่บ่ ผมให้ 50,000 เจ้าปล่อยผมไปได้บ่
ได้ 50,000 ก็ 50,000 น้อง
ครับผม
นี่กูแปดหลัง โอ้ย แปด กูได้เอ้ย กูได้เอ้ย กูได้เงินครับ ผมได้เงินครับ มา
โอ้ย เนาะ
อุ้ย เชี่ย กูไปก่อนเลย เฮ้ย กูไปก่อน
ไปใส่หรอ ไปใส่หรอ ไปใส่หรอ
อ้าย ผมคือได้แล้วครับ มาจับพวกมันให้แหน่ครับ มันแก่กบอยู่นี่ ครับผม ครับ เฮ้ย
โอ้ย มึงไก่กูเนี่ย
ลง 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 ลง
เอาหน่อยนึง โอ้ กูบ่ได้มีด ไม่บ่ได้มีด
เอาสิ
มึงจับผมเป็นหยัง
อ้าย ปล่อยข้อยไปเถอะ ปล่อยหมู่ข้อยนำ เดี๋ยวข้อยให้เงิน 70,000 ซ้ำข้อยขายยาได้
80,000 ซะน้อง
ได้
80,000 เนาะ
โอเคครับ
เออ ตามนั้นน้องเอ้ย
ได้
มานี่ มึงเฮ็ดหยังไว้
แจ้งตำรวจบ่
ฮะ มึงเฮ็ดหยังไว้ ไม่ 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 มึงตาย
เฮ้ย
เอ้า
มันตายแล้วเว้ย
มันตาย
เอ้า มันตายอีหลีเว้ย
เอ้า เฮ้ย
เอ้า เฮ้ย อาจารย์เฮาก็ลากมันไปเก็บศพ
ไป
ไป ไป
ไป ไป เดี๋ยวเฮาสิไปเห็นไว้จักมื้อหนึ่ง
เดี๋ยวจะกลับมาเบิ่งใหม่ ไป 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 ไป
เฮ้ย มึงเห็นบักเด็กน้อยซื้อชามากูที่กูล่อขายมันบ่วะ
กูก็บ่เห็นมันคือกันเด้
เดี๋ยวนี้กูบ่ค่อยเห็นมันเลยเด้ ปกติมันสิขี่รถเก๋งผ่านนำเด็กน้อย
แถมแม่มันโพสต์ถามหาพร้อม
แม่มันถามหากับไทบ้านอ้อมบ้านเลย มาลองไปหาเบิ่งบ่เฮา
เอา เฮาต้องระดมคนมาค้นหามันให้เจอเด้
ไปลองไปหาเบิ่งไป
ไปเอาตอนนี้ละ
เอ้า โอ้ย เชี่ย เฮ้ย นี่ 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 เห็นมันแล้ว อยู่นี่ละ อยู่นี่ละ
ไสวะ ไสวะ
ตายอยู่นี่
เฮาสิเอาจั่งใดกับมัน
กูว่าเฮาลองถิ่มนี่ก่อน เทื่อหมู่มันลบมาเบิ่งอีก มาลองดีมันหนีซะก่อนเนาะ
กูทิ้งมึงอะ โอเค เอาตามมา
เฮ้ย มาเด้อ มาเด้อ มึงยินเสียงมันบ่
ได้ยิน ได้ยิน เอาจั่งใดดีเฮา
เดี๋ยวนี้
ผมเขาอันหยัง
เฮ้ย มึงคิดจั่งใด มึงไปเฮ็ดหมู่กันนั่นน่ะ
ผมยอมรับครับ ผมผิดไปแล้ว
มึงผิดแต่มึงเสียได้หรือบ่
บ่ได้ครับ
ไป ไปนอนคุยกันในโรงพัก ไป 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 ไปเลย ไป เฮ้ย มึงอยากได้เงินอีกบ่ กูสิพาเอามันอีก
กูก็อยากได้คือกันเด้ออยู่นี่
เฮ้ย ได้เงินหลายกว่าเก่าเด้ ได้เงิน ได้ทั้งเงิน ได้ทั้งงาน
เฮาจับได้ทั้งแก๊ง
เออ เอาเงินมาอีกคือเก่านะ
เอาตามนั้นล่ะ ตามนั้น
เฮ้ย มึงอยากรอดบ่ คันอยากรอดเอาเงินมาให้กู 200,000 มึงสิรอดเด้อ
เอา เอาพี่เอา นะครับ นี่ทำนี่ได้ อยู่บ้านนี่อยู่ขายยาหลายอยู่ พาไปเอา
เออ ไป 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 ไป
เอ้า
เอ้า เอ้า จับไว้ยังไง เงินก็ให้แล้วแหม จับไว้ยังไง
พวกมึงถืกเหลี่ยมกูแล้ว
มึงเจอเหลี่ยมกู เหลี่ยมกูคมปานใด ได้เงินกูสบายบาด
ข่าวด่วนค่ะ เกิดเหตุสลด วัยรุ่นกลุ่มหนึ่งได้ทำการรุมฆาตกรรมเพื่อนที่ได้นำตำรวจมาจับตนด้วยความแค้น โดยเจ้าหน้าที่ที่ได้ไปพบศพที่อำพรางในห้องน้ำ ขณะนี้คนร้ายถูกจับตัวได้ทั้งหมด และถูกตัดสินจำคุกตลอดชีวิตค่ะ